เอ็นมันไม่ใช่
มีอีกไหม
เอ๊ะ
นี่มาเอาต้นนี้
อู้ มีสองอันเอาอันเล็กก่อนดีกว่า
ดึงได้ไหม อันนี้ก็เป็นหญ้าเอ็นยืดตัวผู้
นี่มันมีเยอะเลยอะ
เอาดึงดูสิคะ
เอาอันไหนดี
แล้วแต่หนูเลย
เอาอันนี้ดีกว่า
โอ้ยเนาะ เอาดึงตัวแข็งๆอ่ะลูก ไอ้แก่ๆมัน
เอ้ยอันนี้
โอ้ย เหมือนมันไม่ มันต้องเป็นตัวเมียไหมที่มัน มันก็มีนะ อันนี้เป็นหญ้าเอ็นยืดตัวผู้ ตรงหน้าบ้านยังไม่ได้ตัด เดี๋ยวไปหาดูตัวเมียมีไหมหน้าบ้านเรา เนี่ยตัวผู้ก็จะมีลักษณะอย่างนี้นะคะ
ทำไมมันมีลูกมันเป็นตัวผู้อะ
ก็จะมีดอกอย่างนี้ ตัวเมียก็จะมีใบกลมๆ แป้นๆกว่านี้ อันนี้มันตัวผู้ก็จะมีลักษณะยาวเรียวนะคะ สรรพคุณทางยานะคะ เพื่อนๆท่านไหนสนใจ สรรพคุณมากกว่านี้ก็
วันนี้เรา
ดูอะไร
จะมา แกะ ใบเส้นเอ็นยืดค่ะ
เอาไหนดูซิ นี่
แล้วเป็นใบ อันนี้ค่ะ
นี่ อันนี้ ตัดไปแล้ว ไหนดูซิ มันยืดตรงไหน ช้าๆ อ่ะ ยืด อันนี้มี สรรพคุณทางยานะคะ บางคนเขาก็เอาไปใช้เป็น ยาหม่องเนาะ ก็จะมีลักษณะอย่างนี้ ที่บ้านตัดไปแล้วนะคะ นี่ ตัดสนามหญ้าไป เอาหนูดึงสิ ดึงให้มันยืดดิ
อันไหน
ทำไมถึงเรียกว่าหญ้าเอ็นยืด ค่อยๆดึง
ก็เส้นสีขาวมันยืด
ก็ค่อยๆดึงนะ
เนี่ยเส้นสีขาวมันยืด
เดี๋ยว
เนี่ยอันนี้เส้นสีขาวแล้วมันยืด
อ่ะ ค่อยๆดึงออกไป นี่เขาเรียกว่าหญ้าเอ็นยืด
ขาด
อ่ะดึงอีกสิ นี่ตรงนี้ใหญ่
ตรงนี้
นี่เอาไปนี่
ตรงนี้ อีกได้นะ
อุ้ย
<laughs>
เอาตัวนี้ดีกว่าหนาๆ
ไหนนี่
ยะ ค่อยๆดึง มันจะแปะ ยืดแล้ว โอ้น่ะเห็นไหมตรงนี้
เนี่ยมันขาด
เอ็นใสๆ
เดี๋ยวนะ เฮ้ย
อันนี้ลองดิ นี่ไง นี่ไง
นี่ไงนี่
อ่ะ ค่อยๆดึงออกมา นี่ นี่ โอ้ย ขี้มูกคนก็ไหล
นี
สวย่เลย เห็นไหม นี่เขาเรียกว่าหญ้าเอ็นยืด อ่ะ ดึงไป ดึงออกไป นี่
ยาวมากดิเส้นหนึ่งสองเส้น
จะขาดไหมนะ โอ้
เหลืออีกหนึ่งเส้นสองเส้น
สองเส้น เย
ขาดทั้งสอ้งสนุกอยากทำอีก
ทำสิลูก นี่ อีกต้น 3-4 ใบ วันนี้เราก็อยู่หลังบ้านตีแบดกับลูกนะคะ ลิซี่อยากจะดึงหญ้าเอ็นยืด ได้ไหมคะ โอ้ยาวเลยอันเนี้ย มีอีกไหมมีอีกเอากิ่งแข็งๆอ่ะ นี่กิ่งนี้ก็ได้นี่สองกิ่ง กิ่งหนา
แต่มันขัด
ๆไม่เป็นไร
ขอนั่ง
โอ้จะนั่งเลยเหรอ ดึงสิยืดไหมยืดไหม
ขาดไปเส้นหนึ่งเดียว
อุ้ยยาวเลย ปึ๊ด นี่ไหน เอ็นมันอยู่ยังไง
อยู่ตรงนี้ นี่
เป็นเส้นขาวๆนี่เนาะ
อ่าฮะ
เดี๋ยวมีลองดึงอันนี้โอ้เยอะเลยนี่ เครื่องตัดหญ้าตัดไป มือแม่ก็แตก บ่แม่ยัง ล้างไอ้แอลกอฮอล์แล้วมือก็แตกพี่น้องจ๋า ล้างแอลกอฮอล์ก่อนทำงาน เฮ้ย นี่ไง นี่ น้องเนี้ย นี่สิดิ นี่สิ
อยากทำ
บังอย่างนี้ สิ ดึงเลย โอ้ยผมเจ้าก็มาบังอยู่นี่นะ
มันขัดแล้ว
ไหนเอามาช่วยสิ
แต่ว่าทำแบบนี้ได้
มาเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบายก่อน
ดูมันทำแบบนี้ได้อีก
ไหน ไหนดึงอีกด้วยเหรอ โอ้ เดี๋ยวมีหาให้ เอาลองดึงเส้นนี้ดิเอาแปะตรงกลางนี่
เพื่อนๆจะได้เห็นเส้นเอ็นยืดตรงใบเป็นเส้นที่มัน ใบมันทับเป็นแบบนี้
มันก็จะมีเส้นออกมาลองดึงตรงกลางซิตรงนี้ ค่อยๆนะคะโอ้ยยืดไหม โอ้ยาวเลย
มันขัด
โอเคบ๊ายบายก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ
บ๊ายบาย
กำลังสนุก